อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ แปดโมงกว่าเช้าวันศุกร์ที่แปดธันวาคม หกหกกับพี่น้อง พี่น้องเบิงค่ะ มีหยังแปลกใหม่บ่ค่ะพี่น้องค่ะ มีอะไรแปลกใหม่ไหมเช้านี้ <laughs> นี่ค่ะ คอกทางซ้ายมือค่ะ คอกด้านนี้เลย เฮ็ดอีกคอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มันจังจัดการง่ายค่ะ พอลุงอ่อนแล้วว่าเช่นนั้นเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้ได้เปลือกบักแตงโมมาฝากค่ะ แตงเปลือกแตงโมตอปิโด พันตอปิโด อืม สวยไปอีกแบบนะคะ <laughs> เพิ่นถาแนวกินได้ค่ะนี่ จังน้อยถือเขามาให้นี่กะ เกลี้ยง มาเด้อลุงอ่อนมาเด้อเปิดคลิปละเด้อ พี่น้องที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อค่ะเด้อ โอ้ได้งะกระถินมาแลนไปกินกระถินก่อนแล้ว
รับความสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีไม่แห้งสู่ทุกคนนะครับ
ได้ยังมาฝากคะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเด้อ แตงโมครับแตงโม
เปลือกแตงโม
มีแนวกินเพื่อกันย่างมาหาโหลดได้ครับนี่ ไม่ได้ยากนี่ เจ้าเห็นแกกินขนาดนี้ครับนี่
เขาเอิ่นว่าลึงหรือเอิ่นว่าเห็นแกกิน
แกงนี่กินเป็นบ่นี่แกงนี่
<laughs>
แกงนี่มันยังน้อยอยู่นี่
กินเป็นบ่ลูก
มันคุ้นมันไดนี่เขาต้องฝึกให้ป้อนเพิ่นนะครับเด้อ ฝึกจังซี่ละนี่เล่นน้ำมันนี่ดูดูนี่ เล่นน้ำมันดูดูครับ แกงนี่มันบ่ย่านคนแล้วนี่แกงนี่ กินครับเห็นป่ะ เห็นป่ะ
คนนี้น้องขาเปบ่นี่
เป๋มันก็สิเป๋มันบ่เป๋พี่คนเป๋นี่เห็นป่ะ
เปขาข้างไหน
ทางกัวนั่น ทางกัวนั่นกัวหลังนั่น
ขวาหลังบ่
กัวหลังนั่น
เออ ภูมิใจนำเสนอแม่นบ่คะคอกนี่
งาน
เอ้าบอกท่านผู้ชมเลยค่ะ ว่าที่เฮ็ดจังสี่เพื่อหยังคะ
นี่ป่ะครับ
แม่นครับ ที่เขาเฮ็ดคอกขึ้นมาใหม่อีกกัน
ตอนนี้เขามีข้อหาข้อ คอกแรกตัวนี้เขายืนอยู่นี่
ค่ะ
คอกสองให้มันเป็นนี่คอกไงนี่
ค่ะ
คอกสามคอกตัวนี้ครับนี่
โรงเรือน
ตรงเลื่อนนี่คอกสาม หนึ่งสองสามก็ได้ครับคอกสี่ตัวนี้ครับนี่
ครับ
ตัวใหญ่นี่
ครับ
คอกหาตัวทั้งในนะครับนะ
ครับ แล้วจังไดค่ะเพื่อ
ตัวผู้นี่ไปตัดเขาครับ ข้างในนี่ไล่เข้าไปเลยครับนี่คอกน้อย ตัวผู้ แยกไปตัดเขา
เพื่อให้มันจัดการง่ายแม่นบ่คะอ๋อ
แมน ตัวพอพันแม่พันไปส้นนี่ครับ นี่ไปส้นนี่ตัวนี้เขาก็ล็อกปิดไว้ เวลาเขาสิขายบ่ครับไล่ขึ้นรถครับรถจะมาจอดเทียบนี่ อ่าเขาก็เฮ็ดเป็นล็อกไว้เขาต้องการตัวไหนขายเขาไล่ออกมานี่
อ๋อ
อ่าไล่ออกมานี่เขาก็ไล่ขึ้นรถเลย
อ๋อค่ะ
นี่ การบริหารจัดการง่ายครับสมมติว่าเขามีเป็นร้อยตัวป่ะ เขาก็สิขายจักสิบตัวเขาก็จะคัดออก สิบตัวก็มาแบบนี้ล็อกแรกนี่ อ่า ก็ไล่ขึ้นรถตัวแม่หาตัวผู้หาว่าไป
ครับ นี่คือการบริหารจัดการคอกเนาะค่ะ
ข้างหลังยางมาครับยางมาพี่
ของอดัมฟาร์มเนาะค่ะ
เดี๋ยวผมจะบอก
คือบ่ให้ไปน้ำค่ะแตงโมนะคะ
เดี๋ยวมาให้นี่แล้วครับนี่ เศษหญ้าในนี่ก็ไปปลูกได้ครับ แตงโมไปใส่นี่ครับ
วันนี้จะว่าด้วยคลิปเรื่องการบริหารจัดการคอก
บายบ่ได้ของอินดี้นี่
ของอดัมฟาร์ม การบริหารจัดการคอกของอดัมฟาร์ม
ยางไปข้างหลังครับอ้างอ้อไปบุญเห็นว่ากว้างบ่ นี่ล่ะ กว้างบ่ครับกว้างบ่
หายางมาทั้งหลังเห็นหยังคะ
เอาล่ะนี่ล่ะ ไปย่างมาเบิ้งนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ้งล็อกข้างหลังเข้าใจบ่
ข้างหลังก็ล็อกไว้ล็อกเดียว
เออนี่อันนี้เขาปล่อยเลยนี่เขาบ่แอบอีก นี่เขาเขาบ่เขาจะบ่ต่อมาอีกตัวนี้
อ่า เพราะว่าบ่มีประโยชน์
ตัวนี้จะรองรับกวางในห้าสิบครับนี่ ได้ครับนี่ ล็อกนี่ พอเป็นล็อกไง ฟังนี่ก็ได้ร้อยกว่าอยู่ครับ หลายอยู่
อีหยังคือลอยกว่า
แล้วก็โตได้
เลี้ยงได้ลอยกว่าตัว
แมน แน่นี่ไม่ได้แคบเด้ นี่ งามครับงาม
ฝาก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ <laughs> คือเก่าครับคือเก่า <laughs> อย่าลืมกันครับอย่าลืมกัน อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
โอ้เพิ่นคือห่าวดองดองแต่เพิ่นเห็นหยังเนาะ
คุณอยากกินหัวอาหารมันในหัวอาหารด้วยนะครับมันนี่
โอ้ว่าหนู
นี่เขาก็เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไปเขาก็จัดการง่าย
เอิ้นขวัญเข้ามานั้น
ถ้าเดียวโซนใดใส่อันนี้เอาไปเพิ่นออกลูกใช่ครับนี่ เวลาเลยเพิ่นสิออกลูกใช่นี่ เครื่องนี่ ไม่นี่ก็เย็บออกครับอันนี้สิเย็บออก
ไม่นี่ไม่นี่ก็ต้องเก็บออกค่ะพี่น้อง
หกหลายก็เก็บออก
หกหลาย
เดี๋ยวไปไป จูดไปยัง แต่ว่าไปครับนี่ เย็บออกครับ
ป่ะไปให้อาหารเพิ่นก่อนเก็บสิเก็บซอย
เก็บซอยนี้เอาโยนออกไปสิก็ได้ครับนี่ผมนี่สิเอาบักหลอมันอยู่เอาครับนี่
ไปเว้าอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้ยินเด้ค่ะ
นี่สิเอาบักหลอมันอยู่เอา
เพราะว่าบ่มีไม้
นี่ ใส่สองสั้นเลยนี่เห็นมาขาดลายนี่ บักหนึ่งจุดแปดมันมาขาดนะครับ
เดี๋ยวเราก็เอาไม้มาถาดอีกค่ะ ให้มันแข็งแรงขึ้น
สูงขึ้นยังสิล่ะนี่อยู่แล้วนี่ เอาหูวิธีเดี๋ยวยังกับบ่ยากครับ
เดี๋ยวเอาใกล้ๆเอาเว้าไว้
ประสบการณ์ที่สอนเราเองครับ
เฮาหูวิธีแล้วยังก็บ่ยากบ่ค่ะ
ง่ายเบิด
คนอื่นเฮ็ดได้เขาเฮาก็ต้องเฮ็ดได้อยู่ค่ะ
โอ้ย ได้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 
<laughs>
เนี่ยนี่บ่ได้ยากเพราะแต่เฮาเฮ็ดไว้เฮ็ดเป็นล็อกใหญ่ไว้ล็อกเดียวก็มักล็อกส่วนใดก็แอมไว้ นี่เขาก็ปล่อยทะลุหากันได้นี่ ปึ๊ดปึ๊ดเข้าไปนี่เห็นปะจะเป็นคอกล็อก เขาก็จะอนาคตเขาก็จะมีช่องตัดเขาครับ ก็ที่ตัดเขาแล้วก็ไปแซ่ซ่องฟีดไว้ นี่พี่น้องโทรมาถามซื้อหลายครับเขาอ่อนนี่เขาขายบ่แพงครับ
หันหลังเว้าพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ยินแล้ว
กล้องก็จะเป็นยางน้ำสานะครับกล้องนี่ต้องยางน้ำเร็วๆดิ
เฮ็ดหยังคะ
อันนี้ก็หัวอาหารครับ
สูตรใดคะ
สูตรได้ก็ได้ครับ
หัวอาหารง่วนนั่นแหละค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นทุกเช้ามื้อละหน่อยค่ะ
เสริมไปครับพวกโบขาดแคลเซียม เปิดแจ้งมันก็ยังไม่กินนะครับ เขาก็ให้จักสองสามกรัมก็พอแล้วนี่นั่นแหละพอแล้วเล็กหน่อยไม่ต้องกินหลายเห็นเป็นเล็กหน่อย คุณยายจะกินหลาย
เด็กน้อยบ่ต้องกินหลายว่าซั่นค่ะ เอากินลูกกิน
เอาเลยครับนี่ ยังเร็วนะครับกล้องนะครับ
<laughs> นี่ค่ะ วิธีฝึกให้มันเชื่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ยังได้กับเสี่ยงครับ เลี้ยงยังได้กับเสี่ยง เขาก็ฝึกเอามันเป็นสัตว์ป่าเนาะ
ค่อยฝึกค่อยเป็นค่อยไปจ้ะ
สัญชาตญาณเขาเจ้าเป็นสัตว์ป่านะครับเด้ออย่าลืม เอานิมนต์ครับนิมนต์ไม่ออก ไม่ป่าอ้วน เอาเอาอย่ามาหยัด ป่าอ่องยังไงนี่โอ้ย เอาพี่มากินทีลงมา เขาก็ล็อกได้เขาจะปิดนี่เขาอยากให้ส้มนี่อยู่นี่เขาก็ปิดได้ไหมครับ
ครับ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 
อยากให้บักอินดี้อยู่นี่ก็ปิด
ย่านกวางงงครับ
โอ้ยมันสลาดกวางมันสลาดมันจืดแล้วเลย ยังไงนะครับกวาง
<laughs>
โอ้ยอยากกันเลยครับนี่ พี่น้อง
ปิดคลิปปิดคลิปค่ะปิดคลิป
ขอขออนุญาตปิดคลิปเด้อครับพี่น้อง
เอา
ขอบคุณหลายๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอดัมฟาร์ม
เอาง่ายๆสิเลยเหรอ ฝากช่องน้ำเนี่ยด้วยค่ะ
กด ติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ติดตามให้ป้าอ้วนกับลูกอ้นนะครับเด้อ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิเบิ่งทุกมื้อละครับคลิปก็ได้
เอ๊ะ
ทุกมือทุกมือสดๆนะครับเด้อ